ก่อน
เฮ้ยมันจะห้าว
รู้ดีว่าถึงฝืนไปคงเท่านั้น
มันตี
เหี้ย3 วิมีอันติแป๊บนึง ดอยแม่งอย่างเอาเลย
โคตรอึดเลยว่ะ
ไม่เลือดไม่ลดเลยอะอะไรวะ
ตาย
โอ้ยเหี้ย ทำไมมันไม่ตายวะตัวเหี้ยอะไรนะ
โอ้
ปาดทีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวไกลเกินว่ะ ถอยดีกว่าปะผมว่า
ใช่
ถอยดีกว่า
ซ้ำเท่าไร
นะตอนนี้พี่วีร้องเพลง
ก็ทำไม่ได้ เลิกซูมสักทีเข้าไปยิ่งธรรมดาสักครั้งได้ไหม มันเล่นเองสิไอ้สัตว์เดินมายิงไอ้เหี้ย
<laughs>
จบแล้ว
เกือบดีแล้วเมื่อกี้กำลังเพราะๆเลยกำลังเคลิ้ม
เหี้ยเกือบดีแล้วไอ้เหี้ย
เอาจริงเบื่อเอลสูแล้วเหมือนกันเล่นแล้วแบบกูรำคาญแบบ เอลสูยิงธรรมดาได้ไหมพี่ กูรู้
<laughs>
It will take a long time to find the answers I seek.
กูรู้ กูไม่ได้โง่ กูรู้ แล้วกูยิงมันปึ๊บปึ๊บมันล่วงไหมกูเข้าไปเหมือนสลิมแบบ
I recommend you cease your resistance.
ล่วงไหม มันไม่ได้ขนาดนั้น
เบื่อจริงๆเบื่อแบบเบื่อเลย
I was once Fata's
พอแล้ว
ไอ้เหี้ยโจ๊กมึงแม่นจังอะ
sword, but I am unsure I was pointed at evil.
อยู่ในพุ่มโดนกู2 เม็ดเลย
เฮ้ยมันเข้าป่ามันเข้าป่าพี่วี
กูโดน
กูเจอกูบ้างไอ้เหี้ย
โดน
ตาย
หนึ่งไม้
สวยพี่วีแข็งใจไว้สู้ๆแบบ
An ally has been defeated.
มารับทัน
เจอกูอีกมึงไอ้สัตว์โดนไปเลย
เกียร์ก็ไม่ขึ้นแล้วไอ้สัตว์
อมได้ขับกัน พลิกออกให้ด้วยไม่เอาหรอกเมื่อกี้
แม่งหัวกูร้อนแบบสัตว์มาเลยสัตว์ ขุยตายเลยเฮีย
I am unsure I was pointed at evil.
ระวังทิปถุย ทิปถุยมา แล้วเขามันตีมา
Makes me stronger.
ขี่มา
ชี้มา
That is not a good thing.
ชี้เอาขวานะ
ขี่เอาขวานะอย่าเดินเข้าไปนะ
มันจะเบี่ยงเข้าฟ้ากูแน่เลยเฮีย
ไม่น่ามานะคิดว่าน่าจะไปตีก๊อตให้ตีดากันมา
ยิงธรรมดาหน่อย
An enemy has been defeated.
ทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้
The sound of the chime makes me feel so
Executed.
โดนว่ะ
serene.
An ally has been defeated.
มันมาเอากูอะ มันมาเอากูเนี่ย
ติดกล้องทำไม
Answers I seek.
ผมมีจำแล้วนะ
เล่นใน Android ปะ
ใช่ได้ใน Android
พออยู่เนี่ยตีดาร์กอยู่ นะ
Welcome to Anime World
เอาปะ
แต่ผมยังไม่ได้เล่นเลย
ไม่น่าเข้า
ครับเป็นเกมแบบเกมคอมสมัยก่อนอะไรเงี้ย
<laughs>
เพื่อนลงให้แบบ
<laughs> เพื่อนลงให้ เฮ้ย
ไอแผ่นดิส
feeling แบบเอาซีดีมาใส่เสียบคอมอย่างเงี้ย
เมดครึ่งหลอด ไอ้เหี้ยแล้วใส่คีย์ไอ้เหี้ยซีเรียล
แฮกเกมลงวะเนี่ย
ฟังแปลกๆอ่ะ
เออแฮกอะ
สมัยนี้มันต้องให้เพื่อนโหลดให้หรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เหรอวะ ให้เพื่อนโหลดให้
เล่นล่างจังหวะนี้เดี๋ยวเข้าก่อนนะเข้าก่อนเข้าก่อนคลิป
Attacking target.
ดอยติดที่ไปก่อน
ไปหมดละ
I was
เฮ้ยซูมคลิก
แพ็ก
once Fata's sword,
ได้ปะ
เฮ้ยแป๊บนึงตีบ้านอยู
มาละ
but I am unsure I was pointed.
่ สำคัญคือบ้าน
Your team has destroyed a tower.
เฮียมันเข้าไปไม่ได้พี่ครึ่งหลอดพี่
ที่วีสวยมันแข็งแล้ว
มียก
กำลังมาผมกำลังมา
เผื่อเล่นได้นะแต่ไม่ต้องเยอะ
ไม่เป็นไรปล่อยไปปล่อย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 
มันกิ้งไปแล้วมันกิ้งไปแล้ว
เผื่อเล่นเฉย
กลางได้นะกลางต่อได้นะเมดมันโล
I recommend you cease your resistance.
มีนาคอ
ๆนาครอส
คีปด้วย ผมลืมวางแถบไว้เฮีย ไม่เล่นนาน ตรงนี้แล้วกัน แบบเท่ๆ แล้วตรงนี้ด้วย
เอากลางอีกเวฟไหวไหมวะ
It will take a long time to find the answers I seek.
อืม
ผ่านว่ากลางเวฟอย่าดอยลองเข้าก่อน เล่นไม่ได้นี่วะมันต้องเก็บทุกป้อม
This makes me stronger.
มันรอคอยให้โดน
That
สาม
มีฟิกอยู่
is not a good thing.
ไม่ทัน ผิดเข้าช้าไป
บนแตก
เฮ้ย
เจ็บมากเมด
ไปข้างบนแตกไปเนี่ย
รอดเลย
Our Slayer Lane tower is under attack.
ลืมไปบน
รับเพิ่ม
Doyser ธีมแอปแดงครับ
อ่ะ
โดนนะ
I was once Fata's sword, but I
แตก
Our Slayer Lane tower is under attack.
am unsure I was pointed evil.
คิวเขาด้วย
ที
โดนนะเจ็บมาก
I recommend you cease.
นาคอสเจ็บสัตว์นาคอสเจ็บสัตว์
Your tower has been destroyed.
มาฉี่ไป
ผมต้องกลับว่ะ
Attacking target.
ตึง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 
ตีป้อมกันนะใช้ฟิก
กำลังไป
The sound of the chime makes me feel so
กำลังไปจ้
เจ็บเจ็บเจ็บ
serene.
า
แม่ง ตีตัวเองเฮ้ย
ป้อมกลางนิดเดียวเองว่ะ หลังเจ็บอยู่
สวัสดีครับสุริพร
Our middle lane tower is
รีเลยกัน พี่ลินลงล่างอ่ะนะ เรียบล่างดัน
เมดเจ็บมาก นาคอสเจ็บสัตว์
อืม ผมก็เจ็บสัตว์
อุ้ยหูเพชรไม่บอกกูว่าจะทำงั้น
Your team has destroyed a tower.
มันกดโล่ปะ ไอ้อะไรวะเอาโล่มาจากไหนอ๋อสิบปาก
ตรงนี้เปล่า
The sound of the chime makes me feel so
หาตังค์ก่อนไม่ได้หาตังค์เลย
serene. I recommend you cease your resistance.
อยากจะ จังหวะได้แล้วไปเลย
เอ้ย
Dragon and Slayer.
ไปมึงเอ้ยเอ้ย
Cannoneers have spawned.
เฮ้ยมันรู้
Morin told me to take good care of this body.
ได้ไงวะ มันเช็คเหรอพี่
กูเคลียร์บนไปเมื่อกี้
An ally has been defeated.
โอ้โหฟิก ด้วยสัตว์
เรียบร้อยแตก
You have defeated an enemy.
ทำเล่นบนแล้ว
ผมไปรับขวาให้
โจ๊กอยู่
ไม่เห็นไม่ทัน
Will hurt. Morin told me to take good care of this body.
สวัสดีครับมาใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปเล่นได้ปะขวาเพชร
อะไรนะพี่
แต่ขวาเล่นได้ปะ
Holy Dragon has been defeated.
This makes me stronger. That is not a good thing.
มันอันตีไปแล้วพี่นินอ้าวเชี่ยมันมีอันตีแล้ว
An ally has been defeated.
งงเลย
โจ๊กแหละ
Nice assist.
ล้วงมันยาก
An enemy has been defeated.
สู้เขาเว้ยเรียกความมั่นใจกลับมา
5,400
This is one of the
You have defeated an enemy.
เหมือนกัน แต่ว่าไปละเลือดหมดเหลือคลิปตัวหนึ่งใช่ปะโอ้โห
Attacking target.
Our middle lane tower is under attack.
พี่โจ๊กอะ
I recommend you cease your resistance.
Your team has destroyed a tower.
Attacking target.
โอ้ยแม่งกูก็รอดตายหลายรอบด้วยนะมันเดินอะไรของกู
โจ๊กเม็ดหนึ่ง
Keep an eye on Zuka.
เก่งจังวะ
แต่ก็แบบ
An enemy has been defeated.
จะเก่งไปเท่าไหร่เชียว
สวย
Double kill.
ทำไมเดินไปเลือด
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ไหวเชียว
ผมมาซูมทางขวาตอดให้
Attack the enemy tower.
More.
Your team has destroyed.
รีเฟกแม่งรีเฟกรีเฟกรีเฟกวัยรุ่นเฮ้ยแดกอะไรแล้วฉลาดขึ้นบ้างวะไอ้เหี้ย
I recommend.
ไม่สวยพี่เฮ้ยพี่ดินโคตรเจ๋ง
Defeated.
พี่ดินเล่นเองวะเนี่ย
An ally has been defeated.
เออ
Your team has destroyed a
เออเดี๋ยว
ใช้พลังลับที่ซ่อนอยู่ในตัว
เออ
เหี้ยเหมือนจะป่วย
Where do you think you're going?
ตั้งใจเล่นเลยสัตว์ฆ่าได้สองตัวทุยมีนาคอสนะ
เทียรันน่ะ
ไม่กล้าเข้าตาม
อุ้ย
ไม่เป็นไรอย่าเข้า
ยกยกยก
โอ้โหโอ้โหไม่ได้ขยับ
ตามอย่าเข้าตาม ดีแล้วทำถูกแล้วที่ไม่เข้าตามดอย
เจ็บกลับบ้านอีกแล้ว
แรงจริงครับ
อุ้ยเหี้ย ไม่เป็นไรเลื่อนเลยได้
ตายเนี่ยตายก่อน
To take good care of this body.
ไปเถอะทั้งคู่ ผมว่าโจ๊กแม่งแฮกว่ะ
ไม่เป็นไร
เหรอ
แกก็ไม่ช่วยอะไรหรอก
เออมัน <laughs> แฮกอะผมว่า ไม่รู้นะแต่เดาอะแต่ผมคิดว่าใช่
โดนบ่อย
มันแค่แม่นเลย
เออมันโดน
ยิงดัก
โดนแบบที่ไม่น่าโดนอะคือผมไม่เห็นมันมันก็ควรไม่เห็นผมนึกออกปะ โดนบ่อยอะไม่เก่งก็โดนบ่อยอะ
ตายแฮกก็ทำอะไรเราไม่ได้เรามาโคร นี่
แฮกไปเถอะกูโปรเลือดเยอะสัตว์ ซื้อมาแพงกว่า
ผมโปรตีป้อมแรงไงอุ้ยตายแล้วPJY
มัน
เดี๋ยวผมเข้าให้
ครอส
คลิปเข้าให้
แต่ไม่ชัวร์นะไม่ชัวร์นะอันนี้แบบแค่คิดเฉยๆแค่รู้สึก
หนึ่งสองสาม
ดอยรับอยู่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 
ถ้าแฮกก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
เหี้ยไอเป็ดนึกว่าวงป้อมไอสัตว์
<laughs> เฮ้ยไม่ ตายแล้ว
เฮ้ย มันสมมตินะถ้าคนเราไม่ได้ว่าตัวนี้นะคนเราแฮกมันเล่นมันมีความสุขยังไงวะ ได้โกงคนอื่นเงี้ยเหรอ
แต่คนไทยมันติดนิสัยอยากโกงนิดๆอยู่แล้วพี่ แบบโกงนิดๆแล้วแบบสนุกอะ
เก็บนิดหน่อยแต่เอาชนะอะไรเงี้ย
รู้สึกได้เปรียบปะ
ได้เปรียบได้เปรียบแต่ชนะอะไรเงี้ย
รู้สึก
แล้วได้ขึ้นแล้วขึ้น Rank ด้วยไง
The sound of the chime makes me feel so care of this body.
เฮ้ยดอยแม่งเข้าไปขนาดนั้นเลยอุ้ยเชี่ยโปรดักสวยสัตว์
My shield can stop everything.
โอ้ย โอ้ยพี่ช่วยด้วย
An enemy has been defeated.
ขอบคุณครับ พี่ลินเล่นแพนด้าดีว่ะ
อันนี้เพชรไม่ให้เปิดดิลิ้นกูบอกเลยเหยียบตาย
ตัวอะไรอ่ะ
โจ๊ก
มันกดสองว่ะไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะมันแบบ อมตะนานเกินไอ้สัส
7 วิ 5 วิ 6 วิ 7 วิประมาณ
โอ้โห ว่าอยู่กูแบบ
จบไม่ได้สักทีอะไรวะเนี่ย
ยังไม่ได้ครับ
รู้ดีว่าฉันฝืนไป
มันตี
3 วิมีอันติก็เลย ดอยไม่อยากเอาเลย
โคตรอื่นเลยวะ
ไม่เลือดไม่ลดเลยอะอะไรวะ
ทำไมมันไม่ตายวะตัวเหี้ยอะไรนะ โอ้
ไม่ครับ กลับไปตัวหนึ่ง
The enemy Infinite Slayer is pushing.
ปล่อยดาร์กเลย
เรามาหมดแล้วต้องปล่อยกัน มาเซตใหม่กันนะ
ขาดนิดๆหน่อย
ๆโอ้โหนาคอสเก็บเลย นี่มัน
Our middle lane tower is under attack.
An enemy has been defeated. Double kill.
เป็นไรวะแปลกๆปะวะ
มันติดมึนเหรอหรืออะไร
ไม่รู้โจ๊กเกอร์
ค่อยๆเล่นก็ได้
นาคอสผ่านนะ
เนี่ยมันมีไอ้นี่ปะเนี่ยโคนนี่
ไม่มีแค่บอกว่าพี่ลิ้น
โจ๊กเกอร์โดน
แค่มีแค่บอกว่าพี่ลิ้นเอานาคอสให้หน่อย
ตามดอยหน่อยตามดอยหน่อยตามดอยหน่อย
Core defense mode activated.
ดอยกับหมอ
โอ้ย
เฮ้ยซ้ายจะแตกว่ะ
โคตรแรง
เดี๋ยวผมรับเองผมรับเอง
สัตว์ผักกูไอ้เหี้ยกูไปแล้ว
เฮ้ยนาคอสติดเดียว
I was once Beta's sword, but I am unsure I was meant to deal.
แต่ฝั่งมันก็บางอยู่นะตอนเนี้ย3 เลนเลย
ตามโง่ตายเลย
อันนี้คือเราห้ามให้บาแหลกแตกเลยเนี่ย
ถ้าบาแหลกแตกมันจะอมคีบจบ
ซ้ายเนี่ย
ต้องห้ามบาแหลกแตก
เฮ้ยระวังนาคอสงัดมา
โอ้ยเชี่ยแม่งล่อ
ตรงกลาง
ผมมีฟิกอยู่
40 นาที
Our middle lane tower is under attack.
กำลังไป
มันล้างมันล้าง
นาคอสแม่ง <laughs> จ้องอย่างเดียวเลยวะเฮีย
แรงนะปาดทีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวไกลเกินว่ะ
Ally has been defeated. An ally has been defeated.
ถอยดีกว่าปะผมว่า ถอยดีกว่า ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
Your tower has been destroyed.
ผมเคลียร์ creep นะ โอ้ยเชียผมเคลียร์ creep ผมเคลียร์ creep พี่ไม่ตายเนาะ
ไม่ตาย
This will hurt.
พี่กลับมาก่อนพี่กลับมาก่อน
Sword, but I am unsure I was pointed evil.
ตึกป่าติดครีตัวหายเลยตัวขาดเลย
กูไปจบได้เนี่ย
มันจะอมใส่อะดิ
ลองดิลอง
มันอมคลิปใหญ่ได้ปะวะ
ไอ้ลิ้นไปไปอย่าให้มันกลับ
Our base tower is under attack.
ไอ้ลิ้นจบได้ลิ้นจบได้อย่าให้มันกลับจบได้
ดอยไล่อยู่ดอยไล่อยู่ไอ้เชี่ยแต่มันมีฉี่ว่ะ
กูเกิดยื้อได้
10 วิผมเกิด10 วิผมเกิด พี่อย่าตายพี่ตายกลับมาได้ปะ
โอ้โหตาย ระวังนะคลิปมันจะใกล้จะอมคลิปแล้ว
บนให้เก็บบนให้
ต้องทำ wave ให้เกินครึ่งแม่น้ำไม่งั้นอันตรายตลอดเลย
อะไรนะ
ทำ wave ให้เกินครึ่งไหม
ทำให้เกิน
ใช่ครับทำให้เกิน
ตึงตัวเองนี่แหละวันนี้เล่นอะไรไม่รู้
The sound of the chime makes me feel so
น่าเล่นจัดเลย
serene.
เจ็บ
วิถีคนเดียวเลย
แต่พี่วีเจ็บ เจ็บติดก่อน
เกิด
สวย
สวยครับ
ไปยกโจ๊กเกอร์ได้อะ
ระวังฉี่จบบ้านนะฉี่
กลับไปเคลียร์ทีกลับไปเคลียร์ที
เฉยเลยกูเบื่อ iPhone SE แล้วว่ะ โอ้ เร็วเกินมันย้อยอยู่ข้างหน้า กำเลย
มันตายเกิดว่ะผมไม่ไหวเนี่ย
มีเพื่อนช่วย
เกิด
ผมมียกเอาเลย
ป่าคีบเราเข้าแล้วนะ
ทีนี้ไปเติมเพื่อนเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ทีมซ้ายอ่ะไปเติมเพื่อนเลย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
ครับ2 ปี 4 เดือน
มันตายสองไหมตายแต่คนมันโดน
ไม่ได้ใช้แข่งเฮ้ยสวย เกิด
โอ้
This is not
ไม่ไหวแล้ว
แปลก
Enemy onslaught.
ๆไม่สิบ ติ๊กมาเลย
มันลิงนะระวังด้วย ผมได้ผมได้
Enemy
โจ๊กเกอร์โลมากโจ๊กเกอร์โลมาก
Has been defeated.
ไม่ตายไอ้สัตว์
Onslaught.
เกิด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 
ผมยกได้ผมยกได้โจ๊กเกอร์
เฮ้ยโจ๊กเกอร์ตายโจ๊กเกอร์ตาย
Shut
นี่สักทีตัวเนี้ย
ฉี่ระวัง
Shut down.
โอ้โห
Enemy
เดี๋ยวไป
แล้วมันเห็นได้ไงวะ
มันมั่ว
มาช่วยดัน wave ไปก่อนก็ได้3-2อาจจะไหวก็ได้ ไปเก็บไป dark มากลางไหม ไป dark
ปล่อยเลยนะ
อะไรก็ได้
Our infinite slayer is pushing.
ขอแค่เอา creep เข้ากลางได้พอ
แต่ไม่มีกองเกิดนะมีแค่ดูดเลือดนะ
ได้ได้อยู่หลังดอยวะเดี๋ยวดอยพยายามจะบล็อกออก
เอ้ยมันพลาดมันพลาดมันพลาดพลาดเป็ดเล่นได้เป็ดเล่นได้
Nice assisting.
หลังดอยวะเดี๋ยวดอยกลางออร่า
เหลือนาคอส
7 วิ
สีโดน
เป็น
งงนะงงนะ
โจ๊ก
โอเค
โจ๊กจะเข้าเป็ด
เฮียสักที
ขอป้อมนัดเดียวจบเลย
โอเคจบ
แคน
เย้ ดอยว่าใช่ครับ
เหี้ย
มาอยู่หลัง
ชิงร้อยชิงล้านอะไรสัตว์
ไอ้เหี้ยบอกอายุจัด
จริงวะ อะไรของกูวะ
โอเมก้าดอยค้ำเป็นวันเลยวะจริง
เออโคตรถึกเลยว่ะ
ทำนั่นสัตว์
รูนดีรูนดี
กูเล่นตัวนี้แล้ว
พี่ลิ้นต้องโชว์แล้วโอเมก้า
โอ้โหไอ้เหี้ย
ครับก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน